ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะจะเห็นได้ว่าประเทศไทยมีปัญหากับประเทศเพื่อนบ้านมากมายหลายกรณีด้วยกัน ก็เลยทำให้เกิดคำถามนะคะว่าเพราะเหตุใดบรรดาประเทศเพื่อนบ้านเหล่านี้จึงพร้อมใจกันแสดงท่าทีที่แข็งกร้าวต่อประเทศไทยในช่วงเวลานี้ค่ะ โดยเริ่มตั้งแต่กรณีข้อพิพาทพื้นที่ทางทะเลระหว่างไทยกัมพูชา ซึ่งทางฝ่ายกัมพูชานั้นมีความพยายามที่จะเรียกร้องให้มีการทวงคืนเกาะกูดกลับคืนมาจากประเทศไทย ในขณะที่ทางกลุ่มว้าแดงได้มีการปล่อยข่าวออกมาว่ากำลังมีปัญหาข้อพิพาทกับไทยในพื้นที่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน และกล่าวว่าหากไทยยกกองทัพเข้ามาก็พร้อมที่จะเอาคืนอย่างสาสม ด้านกองทัพเมียนมาที่มีการจับกุมชาวประมงไทย โดยกล่าวอ้างว่าเรือประมงไทยเป็นฝ่ายรุกล้ำน่านน้ำเมียนมาก่อน แต่ก็เป็นที่น่าสงสัยถึงท่าทีของทางการเมียนมาที่ดูเหมือนว่าจะเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ เนื่องจากมีการใช้อาวุธยิงใส่เรือประมงไทย อีกทั้งยังไม่ยอมส่งคืนตัวคนไทยกลับคืนมา ทั้งที่จับตัวคนไทยไปแล้วเกือบสองสัปดาห์ นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่ากองทัพลาวได้มีการวางกำลังประชิดแนวชายแดนไทย ซึ่งนี่ถือได้ว่ากระทบต่อความมั่นคงของไทยทั้งสิ้น จึงกลายมาเป็นคำถามที่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย เหตุใดประเทศเพื่อนบ้านของไทย จึงพร้อมใจกันแสดงท่าทีแข็งกร้าวต่อประเทศไทยในช่วงเวลานี้ โดยเรื่องนี้รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปณิธานวัฒนายากร นักวิเคราะห์และผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงระบุว่าเป็นเพราะว่ารัฐบาลของนางสาวแพทองธารชินวัตรนั้นไม่มีนโยบายและแนวปฏิบัติด้านความมั่นคงที่ชัดเจน อีกทั้งประเทศเพื่อนบ้านต่างก็จับสัญญาณความไม่เป็นเอกภาพระหว่างรัฐบาลกับฝ่ายความมั่นคงได้ จึงแสดงท่าทีแข็งกร้าวเพื่อสร้างอำนาจในการต่อรอง ถ้าหากว่าไม่มีการปรับแนวปฏิบัติให้มีความชัดเจนและเป็นเอกภาพระหว่างฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายความมั่นคง โดยการปรับในที่นี้นั้นจะต้องมีการส่งสัญญาณที่ชัดเจนผ่านสภาความมั่นคงหรือสมช ว่านายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะดำเนินนโยบายอย่างไร มีแนวทางในการปฏิบัติอย่างไร ซึ่งถ้าประเทศเพื่อนบ้านรู้สึกได้ถึงความไม่เป็นเอกภาพด้านความมั่นคงของไทย พวกเขาก็จะเข้าหาผู้มีอำนาจของไทย ซึ่งอาจจะมีการจับสัญญาณความขัดแย้งได้ และดำเนินมาตรการในลักษณะที่สุ่มเสี่ยงต่อความปลอดภัยของประชาชน ซึ่งกรณีที่นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคง และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แสดงความเห็นไปคนละทิศทางกับผู้นำเหล่าทัพ นั่นทำให้ประเทศเพื่อนบ้านจับสัญญาณได้ และใช้ท่าทีที่แข็งกร้าว เพื่อดำเนินการกดดันฝ่ายไทย เช่น ปิดด่านชายแดน หรือจับกลุ่มคนไทย ทั้งนี้รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปณิธานบอกว่า เพื่อแก้ปัญหาด้านความมั่นคง รัฐบาลควรดำเนินการแก้ไขดังต่อไปนี้ หนึ่ง กำหนดนโยบายและแนวปฏิบัติด้านความมั่นคงให้ชัดเจน เพื่อแสดงให้เพื่อนบ้านเห็นว่า รัฐบาลและฝ่ายความมั่นคงนั้น มีความเป็นเอกภาพ และมีความเด็ดขาดในการปฏิบัติ สอง ต้องมีการสื่อสารระหว่างหน่วยงานด้านความมั่นคง ผ่านกลไกระดับสูง เช่น สมช ผ่านการประชุม เพื่อวางกรอบหรือแนวปฏิบัติให้ชัดเจน ในกรณีที่มีผลกระทบต่อความมั่นคง โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สถานการณ์ในปัจจุบันมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น สาม รัฐบาลควรเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจ ในประเด็นที่เกี่ยวกับความมั่นคงและอธิปไตยของชาติ ไม่ว่าจะเป็นกรณีการใช้กำลัง การกดดันทั้งทางตรงและทางอ้อม การพูดคุยระดับสูงของคณะกรรมการต่างๆ รวมถึงการหารือในระดับผู้นำประเทศด้วย ซึ่งเรื่องเหล่านี้นั้นมีผลผูกพันต่ออธิปไตยและดินแดนของชาติ ที่จึงควรจะมีการรับฟังความคิดเห็นที่หลากหลาย ก่อนที่จะมีการตัดสินใจ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหา ซึ่งผู้นำที่คุมอำนาจในด้านนี้ในปัจจุบันนั้น กลับปฏิบัติในทางตรงกันข้าม